สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ หายไปนานนะครับก็ประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับที่ไม่ได้ทำวิดีโอลงใน YouTube นะครับ มาวันนี้นะครับก็ถือโอกาสนะครับมาบอกกล่าวนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามอยู่นะครับตั้งแต่ต้นนะครับนานมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอโอกาสนะครับมาบอกกล่าวนะครับขออนุญาตใช้ช่องนี้นะครับเป็นสื่อช่องทางนะครับในการ นำเสนอสินค้านะครับเนื่องจากว่านะครับผมผมได้ทำการเปิดร้านใหม่นะครับก็จะเป็นร้าน เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็จะมีสินค้าอาทิเช่นนะครับตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงมิกเซอร์ power amp นะครับ crossover นะครับ อี คิว E equalizer แล้วก็ไมโครโฟนนะครับไมค์สายนะครับแล้วก็ ไมค์ wireless นะครับ ก็จะมีสินค้าอ่า accessory ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งต่างๆนะครับมีให้ท่านผู้ชมนะครับได้เข้ามา เลือกชมได้เลยนะครับหรืออยากจะแวะเข้ามาฟังเสียงครับทดสอบเสียงนะครับฟังเสียงได้ก็แวะเข้ามาได้นะครับอยู่ที่ซอยอ่อนนุชเก้าสิบนะครับอ่าอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับหน้าโรงพยาบาลสิรินธรนะครับเข้ามาในซอยก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ในส่วนของแผนที่นะครับในส่วนของแผนที่นะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับ ในส่วนของแผนที่นะครับผมก็ลงใน Google Map เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าน่าจะขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเมื่อคืนที่ผมทำไปแล้วก็ มีมีแจ้งเตือนกลับมาแล้วนะครับว่าอ่าของผมได้ อนุมัติแล้วนะครับ ในส่วนของวิดีโอต่อไปนะครับในต่อต่อไปนะครับก็ ขอถือโอกาสนะครับฝากเพื่อนๆอ่าสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่นะครับก็ แวะเข้ามาชมสินค้านะครับหรือเลือกชมสินค้ากันได้นะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power amp mixer นะครับ power amp นะครับ เปิดร้านเรียบร้อยนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับทำบุญแล้วก็ตอนนี้ของก็กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันด้วยนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ